ทุกคนทราบหรือไม่คะว่าแคว้นละโว้ตั้งอยู่ที่ใด แคว้นละโว้นะคะ จากข้อสันนิษฐานของนักประวัติศาสตร์นะคะ เขาบอกว่าตั้งอยู่ที่ลพบุรี ซึ่งเรื่องราวของแคว้นละโว้เป็นอย่างไร มีที่มายังไง เดี๋ยววันนี้มาหาคำตอบกับครูอ้อนค่ะ สวัสดีค่ะครูอ้อนจากช่อง Story of Guide วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับเนื้อหาสาระดีเข้าใจง่ายตามสไตล์ครูท่องเที่ยวค่ะ ก่อนจะมาฟังเรื่องราวดีๆนะคะครูอ้อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูอ้อนจะมาพูดเรื่องราวที่เกี่ยวกับแคว้นที่สำคัญของประวัติศาสตร์ไทยค่ะ นั่นก็คือแคว้นละโว้นั่นเอง ซึ่งแคว้นนี้นะคะถือว่าเป็นแคว้นที่มีความเก่าแก่ และเป็นที่หนึ่งก็ว่าได้นะคะ ของประวัติศาสตร์ไทยค่ะ ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยของอยุธยา และก็ก่อนหน้านั้นนะคะ ว่าแคว้นละโว้นี้ตั้งอยู่ที่ใด เดี๋ยวเรามาเริ่มรับฟังกันเลยค่ะ แคว้นละโว้นะคะ มีเมืองละโว้เป็นศูนย์กลางทางการปกครองค่ะ เริ่มต้นจากแหล่งชุมชนในแม่น้ำสามสายก็คือแม่น้ำเจ้าพระยา ลพบุรี และก็ป่าสัก การตั้งชุมชนในแหล่งอุดมสมบูรณ์นะคะทำให้สามารถผลิตข้าวได้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ จึงกลายเป็นแหล่งข้าวที่สำคัญด้วยนะคะ แล้วก็มีการติดต่อค้าขายทางทะเล ราวพุทธศตวรรษที่ 10 ถึง 12 ค่ะ ละโว้ก็กลายเป็นเมืองขนาดใหญ่ และก็มีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆ จนมีอิทธิพลนะคะ ครอบคลุมดินแดนทางภาคกลางตอนบน ตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ลงมาค่ะ รวมทั้งภาคตะวันออกและก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางส่วนนะคะ ซึ่งในช่วงศตวรรษที่ 13 ถึง 14 แคว้นละโว้ก็มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก โดยเฉพาะพุทธศาสนานิกายเถรวาทค่ะ แคว้นละโว้นะคะ นับได้ว่าเป็นศูนย์กลางความเจริญทางพระพุทธศาสนานะคะ ซึ่งเป็นรากฐานทางวัฒนธรรมไทยแถบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ต่อมาในระยะหลังนะคะ นักโบราณคดีก็พบว่าตัวเมืองละโว้เนี่ยมีการสร้างกำแพงเมือง คูเมืองและก็คลองส่งน้ำด้วยนะคะ แล้วก็มีการทำคันดินระบายน้ำเข้ามาใช้ในตัวเมืองด้วย และบริเวณใกล้เคียงของเมืองก็มีการทำเป็นคูน้ำคลองน้ำเพื่อที่จะส่งน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ในช่วงที่แคว้นละโว้เนี่ยตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของขอม ก็คือราวพุทธศตวรรษที่ 16 ทำให้ละโว้เนี่ยได้รับอิทธิพลค่ะ ด้านศิลปะของขอมไว้ด้วยนะคะ ซึ่งจะเห็นได้จากจารึกของละโว้ ซึ่งจารึกต่างๆเนี่ยจะเป็นภาษาขอมนะคะ รวมทั้งการสร้างโบราณสถาน รูปเคารพ และรูปปั้นต่างๆ จะเกี่ยวเนื่องกับศาสนาพราหมณ์เป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นรูปยักษ์ค่ะ และก็เทวรูปต่างๆนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีความเชื่อในพระพุทธศาสนา ดังจะเห็นได้จากพระพุทธรูปปางต่างๆ หรือว่าที่โดดเด่นที่สุดก็คือพระพุทธรูปปางนาคปรกนั่นเองค่ะ แต่ถึงละโว้จะได้รับอิทธิพลจากขอมมามากมายเพียงใดนะคะ ก็ยังมีบางส่วนที่นำมาปรับปรุงผสมผสานกับอารยธรรมเดิมของตนด้วยค่ะ ที่รับมาจากทวารวดี จนมีลักษณะเฉพาะตน ดังจะเห็นได้จากสถาปัตยกรรมพระปรางสามยอด ในตัวเมืองจังหวัดลพบุรีนั่นเองนะคะ ซึ่งนอกจากจะเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองทางด้านศิลปะและก็ยังแสดงให้เห็นถึงความเชื่อที่ผสมผสานระหว่างศาสนาพุทธและก็ศาสนาฮินดูนั่นเองสำหรับแคว้นละโว้ในตอนเริ่มต้นนะคะ สันนิษฐานว่าน่าจะอยู่ที่เมืองลพบุรีนะคะ ต่อมาประมาณพุทธศตวรรษที่ 17 จึงได้ย้ายมาอยู่ที่เมืองอโยธยา จนกระทั่งมีการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาขึ้นในปีพ.ศ. 1893 ค่ะ ละโว้จึงได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยาไปในที่สุด ซึ่งแคว้นละโว้นี้นะคะ เป็นแคว้นโบราณในดินแดนลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งตะวันออกนะคะ ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 18 มีศูนย์กลางอยู่ที่เมืองละโว้ก็คือลพบุรี มีความเจริญรุ่งเรืองในยุคเดียวกันกับแคว้นทวารวดี แต่ต่อมานะคะ เมื่อขอมมีอำนาจขยายเข้ามาในบริเวณราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ก็ทำให้ละโว้เนี่ยตกเป็นประเทศราชของขอม และก็ยอมรับในอารยธรรมของชนชาติขอมในที่สุด ที่ตั้งของอาณาจักรละโว้นะคะ อยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำที่อุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา ป่าสักหรือว่าลพบุรีนะคะ ถือว่าเป็นเส้นทางคมนาคมที่ส่งเสริมการค้าขายระหว่างเมืองต่างๆ เมื่อมีการติดต่อค้าขายกับพ่อค้าต่างชาติทำให้ละโว้เนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจจากหลักฐานทางโบราณคดี ที่พบว่าผู้คนส่วนใหญ่ในดินแดนละโว้เป็นชาวมอญนะคะ ก็คือจากหลักฐานจารึกภาษามอญโบราณนะคะ บนเสาหินแปดเหลี่ยม และก็จารึกบนพระพุทธรูปปางประธานพรที่ลพบุรีค่ะ และตำนานจามเทวีวงศ์นะคะ ที่เรียกชาวละโว้ว่าชาวรามัญนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องราวของแคว้นละโว้ที่ครูอ้อนได้นำมาฝากกับทุกคนในวันนี้ ซึ่งถือว่าแคว้นละโว้นี้เป็นประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะคะ ที่ควบคู่กับประวัติศาสตร์ของชาติไทย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการก่อสร้างอยุธยาเองนะคะ ที่ละโว้เนี่ยได้มารวมกันกับเมืองอโยธยา แล้วสถาปนากรุงศรีอยุธยาขึ้น ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะ ก็น่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับแคว้นละโว้มากยิ่งขึ้นนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ครูอ้อนฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อนด้วยนะคะ ถ้าเกิดทุกคนต้องการสนับสนุนช่อง YouTube ของครูอ้อน สามารถกดปุ่มขอบคุณ หรือว่ากดปุ่ม Super Thanks ได้เลยค่ะครูอ้อนจะขอบคุณมากๆเลย และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ